คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งจะทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่เสพกัญชาและยาเสพติด
กราบสวัสดีครับมาพบกันแล้วกับช่องติดติดปั่นนะครับท่านผู้ชมวันนี้พี่ตีก็มาตะลุยกันกับ Slot ตัวเพย์แล้วก็ค่าย พี จี สุดโปรดนั่นเคยครับอ่าแล้ววันนี้เราจะมาเล่นเกมอันนี้นะครับท่านผู้ชมเออ หญิงสาวนะครับความรุ่งเรืองแบบตะวันออกนะผู้ชมนะ ORIENTAL PROSPERITY นะผู้ชมนะ อ่าแล้วกดเริ่มกันดีกว่านะครับผู้ชมอัตราการแตกนะครับเป็นชายหนุ่มหญิงสาวนะครับมีทองคำ พวงส้มไหเหล้านะครับมีการสะสมตัว วายนะครับนะมีการสะสมตัวคูณ scatter สี่อันแล้วก็ซื้อ free spin ได้นะครับผู้ชมนะ เกมนี้ใครใจร้อนก็ซื้อ free spin นะครับแต่ว่าผมบอกว่า มันแตกง่ายจริงนะครับสำหรับ scatter ของเกมเกมนี้แตกง่ายครับใจเย็นรอนิดนึงอาจจะแตกได้นะครับแต่ว่าวันนี้ก็พี่ตีก็ใจร้อนอยู่พอสมควรถ้าไม่แตกเร็วๆนี้ก็อาจจะซื้อ free spin ให้ผู้ชมได้ดูกันนะครับนะครับ เอาล่ะเราเริ่มเกมด้วยนะครับต้นทุนประมาณ เจ็ดพัน นิดๆนะครับผู้ชมและเราเล่นกัน bet ละสามสิบบาท เดี๋ยวดูว่าจะรอดหรือจะร่วงนะจะรอดหรือจะร่วงนะครับสำหรับเกมเกมนี้นะครับ บวกลบครับพี่ตีตั้งไว้สักประมาณเออเท่าไหร่ดี ลบสัก สองพัน นะครับตีบวกสักพันหนึ่งก็โอเคแล้วนะผู้ชมนะ เริ่มมาเห็นสองตัวนะครับ เอาละระหว่างนี้ครับก่อนอื่นเลยพี่ตีก็ฝากเตือนเอาไว้สักเล็กน้อยนะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับจะทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิง เท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ทำตามนะเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรมีผู้ใหญ่คำแนะนำนะครับเข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจให้ช่องตีติปันของเรากันด้วยนะ เนาะพี่ตีได้มีกำลังใจในการรีวิวเกมทุกวันให้ผู้ชมได้ดูกันนะครับอย่าดูคนเดียวเป็นอันขาดนะผู้ชมพี่ตีบอกทุกคลิปเลยอย่าดูคนเดียวเป็นอันขาดนะครับฝากชวนคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้องนะลุงป้าน้าอามานั่งลุ้นมานั่งเชียร์ไปด้วยกันนะครับเศรษฐกิจแบบนี้ต้องมาหาทางรวยกับวัยรุ่น พี จี แน่นอนครับวันนี้พี่ตีก็ มาเล่นเกมนี้ครับ Oriental นะครับ ORIENTAL PROSPERITY หรือเกม ความเจริญรุ่งเรืองแบบตะวันออกนะครับหรือเกม หนุ่มสาวนะผู้ชมจากค่าย พี จี เนาะเรียกง่ายเลยดูจากภาพข้างหน้านะผู้ชมนะ แล้วบอกเลยว่ามารวยไปด้วยกันนะครับ แต่ถ้าจะรวยเนี่ยต้องตามพี่ตีมาให้ถูกนะพี่ตีเล่นกับ Slot ตัวเพนะครับแหล่งรวมความมันความบันเทิงจากหลากหลายค่ายหลากหลายแนวนะผู้ชมนะ เล่นกันแบบจุใจแน่นอนนะครับ จัดหนักจะเต็มทุกวันนะผู้ชมนะเล่นกันให้เห็นแบบจะๆเลยไม่มีตัดต่อนะครับช้าคือช้าเร็วคือเร็วมาเร็วคือมาเร็วมาช้าคือมาช้านะครับได้จาก combo คือ combo ได้จาก free spin คือ free spin เลยนะครับ ต่อสูตรของพี่ตีไม่มีอะไรมากครับกดธรรมดาสลับกับกด double touch นะ double touch ก็คือกดย้ำๆเข้าไปนะครับให้ แบบ spin มันรัวแล้วเรียกรางวัลใหญ่ออกมานะครับ สำหรับใครที่ต้นทุนน้อยๆครับพี่ตีแนะนำให้เล่น bet ละสิบบาทพอนะไม่ต้องมาเล่น bet ละสามสิบบาทเหมือนกับพี่ตีนะผู้ชมนะอาจจะ แบบ หมดเร็วพอสมควรนะครับผู้ชม อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว เออ คูณคูณสี่เข้าไปคูณสี่เข้าไป อุ้ยหายเหล้ากับหีบเท่าไหร่เนี่ยสองร้อยกว่าบาท อุ้ยขาดไปตัวเดียวนะผู้ชมขาดแค่ตัวเดียวนะครับ ถ้าอีกตัวหนึ่งนี่จะโอเคมากๆเลยนะแปดร้อยหกสิบเจ็ดบาทนะผู้ชมเกือบเข้า scatter แล้วไหมล่ะ นี่ครับผมบอกแล้วว่ามันมาง่ายจริงนะสำหรับเกมเกมนี้นะผู้ชม มาง่ายเหมาจออีกแล้ว มันมาง่ายมากๆนะผู้ชมนะ ไม่ต้องลุ้นนะไม่ต้องลุ้นไม่ต้องอะไรกันเลยนะครับ ไม่ต้องลุ้นกันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผู้ชมตัวเคมา ตัวเคมาครับ อืม มาอีกหนึ่ง ยังไงฮะยังไงฮะ ถ้าไม่มานี่จะซื้อ free spin แล้วนะ จะ free spin มาแล้วนะครับผู้ชม จะ free spin มาแล้วนะครับตัว เอ มา โอ้โหคูณคูณสองเหวี่ยงเข้าไป ตัวเคเหวี่ยงมาอีก โอ้โหความบันเทิงความบันเทิง ความบันเทิงของฉัน ไม่อยากซื้อ free spin เลยนะผู้ชมต้องเข้า scatter ให้ได้นะครับผู้ชมนะ ใครที่เพิ่งเข้ามาหรือว่าเดินผ่านมานะผู้ชมแวะดูก่อนได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะผู้ชมนะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับ ยังไงก็ ต้องติดตามกันแบบทุกวันนะพี่ตีคือรีวิวให้ดูกันทุกวันเลยทีเดียวนะครับ ไม่ใช่ว่าแบบ มาเล่นแบบ มามาหายหายนะพี่ตีคือจัดทุกวันรวยทุกวันนะครับกำไรเล็กๆน้อยๆก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับสำหรับเศรษฐกิจแบบนี้นะโยมนะ วันนี้ก็เราเล่นเกมนะครับ ชายหนุ่มหญิงสาวเนาะพูดง่ายๆเราจะค่าย พี จี นะผู้ชมนะเลื่อนมาอยู่ประมาณเกมที่ห้าที่หกเลยนะครับเพิ่งมาได้ประมาณสองเดือนสามเดือนครับเกมใหม่นะครับ ระบบกำลังดีเลยครับเด้งแบบอุ้ย สวยสวยนึกว่าจะเหมาจอนะเมื่อกี้ที่อุ้ยนี่คือนึกว่าจะเหมาจอนะ combo มันยาวจริงๆเลยนะผู้ชมนะแต่ว่าตัวคูณมันไม่ได้ตาม combo ไงตัวคูณมันตามไอ้ตัว scatter ไงครับผู้ชม ถ้าตัวคูณตาม combo นี้ก็อาจจะไม่ต้องเข้า scatter ก็ได้นะครับ อืมยังไงต่อยังไงต่อ หมุนไหมหมุนหมุน หมุนไหม ผมไม่หมุนเฉยเลยนะ โอเคมาแล้วครับผู้ชม โอ้ตอนนี้คือพี่ตีลุ้นจริงๆนะ ว่ามันจะเข้า scatter เองหรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนนี้มันยื้ออยู่นะมันยื้ออยู่นะถามว่าขาดทุนไหมมันก็ไม่ได้ขาดทุนนะผู้ชมนะ มันกำลังยื้ออยู่นะครับ พี่ตีบอกเสมอว่าถ้ามันยื้อแสดงว่าใกล้แตกแล้วนะผู้ชมนะ ถ้ายื้อแสดงว่าใกล้แตกแล้ว ขอยื้อต่ออีกหน่อยแล้วกันขอเยอะยื้อต่ออีกหน่อยแล้วกันครับผู้ชม ยังไง เฮ้ยโอ้โห โอเคมาครับตัว เอ โอ้ตัว เอ ไม่มาแต่ตัว เอ เหมาจอนะเมื่อกี้ เริ่มจะทนไม่ไหวแล้วครับพี่ตีเนี่ยจะซื้อ free spin ดีไหมแต่ว่าบอกเลยว่ามันมันง่ายจริงนะ มันง่ายจริงมันแบบ scatter เนี่ยถ้ามันมาเนี่ยคือมันจะมาง่ายมากครับ วันนี้เราน่าจะเข้าผิดเวลาหรือเปล่านะ ไม่ตรงตามช่วงหรือเปล่านะครับ มันไม่ขาดทุนแต่ว่ารางวัลใหญ่ไม่มานะผู้ชมนะตอนนี้คือกำไรของเราประมาณสองร้อยบาทเท่านั้นเองครับ ไม่ยอมให้ขาดทุนแล้วก็ไม่ยอมให้ได้กำไรเยอะๆด้วย วันนี้เราตั้งกำไรไว้พันบวกนะท่านผู้ชมเราจะจบกำไรแค่ สองสามร้อยนี่มันก็ไม่ได้นะท่านผู้ชมนะ เพราะเราเล่นเบ็ดสูงนะครับ ดูซิว่าวันนี้พี่ตีจะได้ หนึ่งพัน บวกๆไหมหนอวันนี้เรากดมาประมาณแปดนาทีแล้วนะท่านผู้ชมแปดนาทีเราได้กำไรมาประมาณสองร้อยนะครับประมาณสองร้อยนะครับขึ้นๆลงๆอยู่ประมาณช่วงนี้นะครับ อุ้ยโอ้โหเหมาจอตรงนี้ ไม่มีตัวคูณ มีต่อไหม มีตัวคูณแต่ไม่แตก อะไรครับเนี่ย ว่าไปนั่นนะครับท่านผู้ชมนะ อีกหน่อยนึงครับอีกหน่อยนึง ขอไปต่ออีกหน่อยนึงขอฝืนอีกหน่อยนึงถ้าอีกหน่อยนึงยังไม่มานี่ต้องต้องเชือดแล้วนะต้องเชือดด้วยแบบซื้อ free spin แล้วนะผู้ชม ไม่ค่อยอยากซื้อเท่าไหร่ครับมันจะเป็นการลงทุนนะครับผู้ชมแล้วก็การแตกกลับมาเนี่ยมันจะไม่ได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเนาะ หาละสองอันแล้วมีลุ้นนะมีลุ้นนะเฮ้ยสามอันแล้วนะผู้ชม มีสามอันแล้วมีลุ้นมีลุ้นอีกตัวหนึ่งเพียง เสกเสกมาเสกเสกโอ้โห อุตส่าห์สีส้ม ดีใจ ดีใจเป็นตัวฟรีเฉยเลย เอาละมีไหม มันเริ่มไม่เห็นสามแล้วนะผู้ชมเริ่มเห็นสามแล้วก็มีหวังต่อนะครับมีหวังต่ออีกหน่อยนึง ต้องปิดท้ายสวยๆหน่อยสิ กดกันมาสิบนาทีแล้วมาเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหอย่างนี้ สอง scatter แล้ว และหนังสือเหมาจอคูณสี่เข้าไปเหวี่ยงเข้าไปครับกำไรมาแล้วครับ อุ้ยสามตัวแล้วผู้ชมคูณหกแล้ว ขออีกตัวนึงอีกตัวนึงอีกตัวนึงเถอะ มา มามาเอาเรียบร้อยครับโอ้โห ลุ้นตัวโกงเลยนะวันนี้พี่ตีคือแทบจะลุกวิ่งกันแล้วนะผู้ชม <laughs> วันนี้พี่ตีก็เล่นเกมหนุ่มสาวในจากค่ายพีจีนะครับแล้วก็เล่นกับ Slot to Play เนาะใครตามเข้ามามันก็ลุยได้เลยครับนี่แปด free spin ครับเริ่มจากคูณแปดนะครับผู้ชมนะ ตัวคูณจะเพิ่มตาม scatter ที่แตกอยู่ใน free spin นะครับแล้วก็รวมถึง เพิ่ม spin ให้ด้วยนะ เกมนี้อาจจะยาวนะครับอาจจะเป็น infinity แน่เลยถ้ามีตัว scatter มาในทุกรอบนะครับ ยังไงต่อ ยังไงต่อฮะ เออตัวเคมา เหลือแค่สอง free spin เอ้ยไม่ได้นะอย่างอย่าอย่าอย่าเกลือนะ อย่าเกลือนะเออหายเหล้า โอเคพันกว่าบาท จบอย่างเงี้ยรางวัลก้อนโตมาแล้วครับท่านผู้ชม กำไรของเราตีบวกมาพันกว่าบาทแน่นอนครับหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบครับดอกนี้ดอกเดียว และดอกสุดท้ายมาเข้าไหม ตัวคิวอย่าให้น้อยหน้าคูณสิบสองเหวี่ยงเข้าไป มีต่อไหม โอ้โหจบ จบครับท่านผู้ชม เอาละได้รางวัลรวมเท่าไหร่ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สิบ free spin ครับได้มาเท่าไหร่ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบหกบาทครับกดละมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เอาละมาดูกำไรนะครับวันนี้ได้กำไรมา หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้า บาทเลยทีเดียวนะท่านผู้ชมโอ้โหโคตรเยอะยังไงก็ขอฝากนะครับสำหรับเกมนี้นะครับหนุ่มสาวนอกจากค่าย พี จี ครับฝาก Slot to Play แล้วก็ช่องตีที่ปันของเรากันไว้ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ